สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแอปเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนกันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ ก็เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะคะ เราก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอที่เราสอนสมัครไว้ ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาถอนเงินให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ก็สำหรับแอปนี้นะคะ 1 ชิปเท่ากับ 1 บาทนะคะ อย่างเช่นนะคะ ตอนนี้เรามี 1,500 ชิปนะคะ ถ้าถอนออกไปนะคะ ก็จะเป็น 1,500 บาทเลยนะคะ ก็สำหรับเกมที่เราแนะนำให้เล่นในแอปนี้นะคะ ก็จะเป็นสล็อตโลมาของค่ายโจ๊กเกอร์นะคะ เกมนี้เราเล่นบ่อยมาก แล้วก็ได้บ่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นกันนะคะ สายฟรีเล่นได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะลงทุนเติมเข้ามาเล่นในแอปนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่เติมเงินทันทีนะคะ มันก็จะมีหน้าเติมเงินขึ้นมานะคะ จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าข้อมูลบัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วก็ข้อมูลบัญชีธนาคารของผู้รับนะคะ ก็คือเลขบัญชีปลายทางที่เราจะโอนเงินเข้าไปนะคะ ก็จะมีเติมผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ SCB ผ่าน Google Play นะคะ หรือว่าจะเติมเงินผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะคะ เติมขั้นต่ำ 200 บาทถึง 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ต้องทำรายการใหม่ทุกครั้งนะคะ ห้ามทำรายการซ้ำหรือห้ามสแกน QR code ซ้ำเด็ดขาดนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินผ่าน QR code นะคะ จะมีพร้อมเพย์ด้วยนะคะ เติมขั้นต่ำ 300 บาทขึ้นไปนะคะ ก็สแกน QR code จ่ายเหมือนกัน แล้วก็โอนเงินธนาคารนะคะ ก็เป็นการโอนเงินเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ
โอเคค่ะ เสียงช่วงนี้อาจจะเป็นแปลกๆนิดนึงนะคะ พอดีว่าไมค์เรามีปัญหานะคะ เราก็เลยอัดเสียงตรงจากโทรศัพท์เลยนะคะ ก็เมื่อเพื่อนๆผูกบัญชีธนาคารของตัวเองเสร็จ กรอกจำนวนเงินที่ตัวเองจะถอนเสร็จนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดส่งเลยนะคะ มันจะบอกว่าการถอนเงินกำลังดำเนินการนะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงบันทึกการถอนเงินนะคะ สถานะการถอนที่เราถอนไปเมื่อสักครู่เนี่ย ก็จะขึ้นว่ารอตรวจสอบนะคะ รอไม่นานค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเงินเราก็เข้านะคะ เสียงตอนนี้ก็อาจจะเป็นแปลกๆนะคะ พอดีว่าไมโครโฟนมีปัญหานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราถอนมา 1,602 บาทใช่ไหมคะ ก็มีการหักค่าธรรมเนียมไปนะคะ เราก็ถอน 1,573 บาทนะคะ เดี๋ยวขึ้นหลักฐานการรับเงินให้ดูนะคะ ก็สำหรับแอปนี้ถอนได้จริงนะคะ ถอนได้จริงแน่นอนนะคะ การถอนก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ก็ถอนได้นะคะ ก็ 1 เหรียญเท่ากับ 1 บาทนะคะสำหรับแอปนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ ก็สำหรับวิธีการสมัครนะคะสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะคะ เราก็จะเอาลิงก์คลิปวิดีโอที่เราสอนสมัครไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็กดเข้าไปดูได้นะคะ แอปนี้ก็ถอนขั้นต่ำ 200 บาทขึ้นไป นะคะ ก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ สายฟรีเล่นได้นะคะ ลงทุนก็เล่นได้เหมือนกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ